ม้วนเดียวจบ ม้วนเดียวจบ โอ้โหโอ้โห
โอ้โดนขอบเน็ตอะ
ไม่ขึ้นเลย อยู่ไปเลย สบายสบาย เอาเนี่ยเนาะ
สิบสี่เท่า
มา สิบสี่เท่า ยังอีกสามเมตร ยังอีกสี่เมตรด้วย พร้อม เอา เนี่ย เนี่ยเนี่ย
แหมเก่งจังเลย
ตบมือให้เลย
โค้ชนะ โค้ชไง
อยากเจอโค้ชเลยเนาะ
เออ เอ้า
โอ้คืนอะเออ
เดี๋ยวเฉยๆก็ดูจะกดเป็นไหม อ้าว
อะยังยังยัง
ถูกไหมเปล่า เอา เอา เนี่ย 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 เออ เนี่ย มือสองครับ
มือสอง ทำไมถ่ายจะได้
ก็ถ่ายทีละด้าน
เอาเอา
เพราะว่า
โอ้โห
ถ่ายวิดีโอมันชัดกว่าไลฟ์สด
ทำไมกี่เมตรนะ ฮะ เนี่ยบอกให้ตอนก้าวตีก็เดินตีก็ยืนตีมันไม่เหมือนกัน
สิบห้า
ออกตี
ออก
สิบหกใช่ไหม
สิบหกครับ
เข้าไปไม่ใช่ไม่หยอดมือไม่ถึงอย่าหยอดนะ
เนี่ย
ไม่บอกให้โค้ชมาหยอดฉันนะ
เนี่ย
เอ้า
เออ
โอ้โหตีแล้วแกนอนตรงนั้นเลยนะเนี่ย เท่าไหร่
สิบหกสิบห้า
พอละ
เอ้า เจ็ดแล้วเนาะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้า ประคองไปก่อน ไม่มีอะไร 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 โอ้ แพ้กันมั้ง
เกมแล้วไหม
โอ้โห
ไม่เห็นอะ
ยัง
สิบเจ็ด
ให้ให้
อ่ะสิบเจ็ด
ให้เขา เอ้าเฮ้ย ผิดคอร์ดครับ หมดยัง มามามา คิวเราแล้ว อะไร อะไร โป๊ะ โป๊ะโป๊ะโอ้ พอแล้วแค่นี้ เอามา คุมหลังไว้ก่อนนะ เอา เนี่ยเนาะถ้าตกติดเน็ตได้เห็นไหม เขาก็เหนื่อยเป็นเหมือนกัน สิบหก นี่ดูไปเลย นี่ตกไม่เป็นอ่ะ เอา เอาเข้าไป เนี่ยเนาะ
สิบเจ็ดเท่า
สิบเจ็ดเท่านี่ถ้าตบหนักต้องเสิร์ฟต่ำใช่ไหม คุมหลังนะ เอา เข้าไป โอ้ นี่หมดยังไหม
หมดแล้ว
มือสองโอ้ย
หมดแล้วหมดแล้วเอ้ยไม่สองเหรอ
ฮะ
เออ
มาจากสิบห้า
ฮะ
มาจากสิบห้าใช่ไหม
มาจากสิบห้า
มาจากสิบห้าหมดยัง
อ่ะ สิบห้า
เออ ใครมาหนึ่ง
เอาให้เขาไปงั้นเราจะหาว่าโกงเขาอีก เราไม่เอาเปรียบ
ที่จริงหมดแล้วนั่นนะ
อ่ะ ตบ เอา เอาเข้ามาสิ นี่ เห่าเหรอเห่าเหรอเห่าเหรอ เห่าเหรอ เห่าเหรอ
เออ
เห่าเหรอ
สบาย
สบาย ขอให้โค้ชลงตัวหน่อยได้ไหมเนาะ
กรรมการไม่เรื่องหน่อยก็ได้ไม่เรื่อง
เอาไม่เหลือเหรอ
อัพเกินหน่อย
อ่า
อ่าเกมเลยหรือเปล่า
อ้าว ผมก็นึกว่าเราเสิร์ฟแล้วนะ
แพ้แล้ว
แพ้เองเสมอกันครับแรกแกชนะแพ้ใช่ไหม น่ะ